วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวสองหาดนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ หาดแรกคือหาดนาใต้นะครับ ซึ่งมีสะพานเชื่อมไปทางทะเลนะครับ สวยงามมากเลย บริเวณนี้เราจะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ชาวประมงพื้นบ้าน จับปลากันสนุกสนานเลยครับ ดูอย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ จากหาดนาใต้นะครับ ขึ้นไปทางตอนเหนือก็คือหาดบ่อดานนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ มีบริเวณจอดรถกว้างขวางเลย แล้วก็มีตลาดเล็กๆนะครับ มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีที่นั่งทานอาหารด้วย บรรยากาศดีมากครับ